สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมือง <laughs> สวัสดีแล้วหลุดเลย ตอนนี้เริ่มแผนการปฏิบัติการ อ่า เพื่อ พ่อใหญ่คำมีนะคะ พลายคำมีนั่นเอง อ่า วันนี้เราจะ ติดหลอดไฟไล่ยุงให้คุณตาคำมีนะคะ อ่า ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า ต้องรอดูนะคะ คือตากแดดไว้แล้ว
อืม
แต่ว่าแดดวันนี้ก็ไม่ค่อยแรงเนาะ แป๊บเดียวนะคะ ต้องรอดูว่าจะสว่างหรือเปล่า
แต่เราก็ชาร์จไว้อยู่นะครับ
นี่ แล้วก็ใช้ชาร์จหลอดด้วย แล้วก็ นี่ค่ะตากแดดด้วย เราจะใช้ อ่ะสามหลอดด้วยกันเนาะ เพราะว่ามีอยู่สามหลอด
ครับนี่
อืม
คือเสาลอยของควานเอกนะครับ
ของเสาลอย เราก็จะไปปัก สามจุดใช่ไหม ให้พ่อพลายคำมี อ่ะ ตอนนี้ก็ควานเล็กกำลัง อ่าทำเสา แล้วก็ติดแผง
ครับเสา
อืม กลางวันก็เก็บโหลดมาไว้เนาะ เดี๋ยว วัวหรืออะไรมาชน แตกเสา โอ้แตกโหลด
โอ้ ไม่นะครับเพราะว่าไว้สูง
จะไว้สูงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไว้รับแสงอาทิตย์ครับ
อ่า
เสร็จไปแล้วหนึ่งอันนะฮะ
เสร็จหนึ่งอันแล้ว
นี่แผนการอันที่สอง ว่าใช้นี่ก็เสียดายนะฮะ
โอ้เสียดาย เอาแบบนั้นแหละ
นี่ก็ผุแล้วนะครับผุแล้ว
อ่ะ นี่คือได้เสาหนึ่งแล้ว เราจะทำสามเสานะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีหลอด แค่สามหลอดนะคะ ไม่รู้จะสว่างขนาดไหน เพราะว่าเป็นหลอดไฟ อ่าโซลาร์เซลล์นะคะ แต่ถ้าหลอดไฟที่ใช้ไฟฟ้าบ้านธรรมดานี่ก็ อย่างในซุ้มของเราคือสว่างมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ควานของเรา อ่า ตัด
ไปทางไหน
เสาก่อน อ่ะ เดี๋ยวรอควาน จัดการค่ะ เดี๋ยวเราไปรอดูตอนต่อไปอีกว่าจะเป็นยังไง จะ work หรือเปล่ากับงานนี้นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ สถานที่ที่พ่อพลายคำมีเราต้องนอนกลางคืนนะคะ นี้พอที่จะได้อ่าป้องกัน ยุงให้นิดนึง
ไม่ให้เดือนเอาชีวิตไม่รอด
เราดูนะคะว่าโซ่จะถึงไหนเออ โซ่ถึง
เราไม่ยากหรอกเดี๋ยว เขาคอยย้อนสู่เขา สู่เขามันย้อนได้อยู่หรอก
มันว่าไว้ไกลแห้งก็ รถไฟก็บ่มีความหมาย
มันบ่ฮอดอืม เอามาไหน เอาเอาวันนี้เอา
ต้องเลยบอก ไว้ตรงนี้หลักหนึ่งเพราะว่าวันนี้เราจะไม่ได้ผูกฝั่งนี้นะคะ เราจะผูกนี่ฝั่งนี้นะคะ
ตรงนั้น
เพื่อที่จะได้โล่งๆหน่อย
ไม่ได้ชนต้นไม้หักนะ เป็นพ่อมาหา
อ๋อ
ครับก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตายแล้ว
ต้นไม้ยังไม่ตายเหรอ
เอาหมูทำไมไม่ช่วยถือพี่เต้ยหนึ่งเสาแล้วแล้ว ขี่รถมาทำไม เอาต้นน้อยนู่น
ดีมากที่รัก
ต้นน้อยอ่ะ
ข้างในสิ นี่คือบอกนี่หมด
อืมจึงได้ก็เอา ใส่ใส่อันนี้น้ำ โหลดก็จะไว้ข้างบนนู่นบ่
ครับถึงไหม ใส่โต๊ะเอาเนาะ
เอากับอันนี้ก่อนเดี๋ยวเสียบหลอดก่อนเป็น
เดี๋ยวค่อนหันไป ให้พี่จัน
เราก็จะเอาหลอดนู่นห้อยไว้ด้านบนสายมันหอดบ่หรอ หอดอยู่ว่าเนาะมีสายนั่นนะ
เนาะ ต้มยำ
ไม่บ่
อืม
ก็ใส่หลอดก่อนบ่
เติมเลยเอาโต๊ะมาอันนั้นก็สิหอดอยู่
เดี๋ยวเอาโต๊ะเหยียบขึ้นเนาะ
อืมได้เสาหนึ่งแล้ว อ่ะ ชั่วคราวไปก่อนนะคะ แก้ขัดก่อน
นี่จะใช้หลอดไฟยุงนะ
ครับเราก็จะใส่หลอดไฟไล่ยุง ให้กับพ่อพลายคำมี
อยู่อยู่นั่นยุงเยอะมากมีแต่ยุงลายเลย
เหรอ
อืมมันกัดมาเลือดออกเต็มเลยมือ
อืม อืม
มันกัดอีกาแฟเหมือนกันนะทุบๆๆเลย
อืม
<laughs>
เดี๋ยวมาเอามุมผุนมุมผุนได้ป่าวะ
เอาข้างเดียวเลย ว่าให้สร้างมาอยู่ทางนี้นะ
โอ้ยเจ้าก็เบาไป
ก็นั่นละก็เพื่อเขามายืนข้างเดียวก็สิได้กันได้เนาะ
เนาะ
เพราะว่าถ้าเรามีโรงเนาะมีบ้านพักนะคะเราก็จะใส่ด้านบนได้อ่าช้างก็อยู่ด้านล่างแต่นี้คือเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอ่าพลายคำมีเราจะไปยืน จุดไหนยืนฝั่งไหน เราก็ต้องเอามาไว้มองโยนยามองได้ก็รถก็ต้องไว้ใกล้ๆนะ
แต่ว่าเจ๊นั่นเรื่องพิษ รูปมือเว้ย ของจานเต้ยนึงแล้วก็เลยเจ๊จาน
อืมเพิ่นก็ต้องมายืนมองกินยานี่แหละ
อ่ะไป พิษยี่มุมทุกผมมองบนทุก
ตรงนี้จุดหนึ่งเพราะว่ามีสามหลอดนะคะสามหลอด
ไปคุณพ่ออาจารย์ ไปคุณพ่อ ต้องไปเรียนอยู่บ่พ่อใหญ่นี่
ไม่ลองไม่รู้เอาตั้งไว้ตรงนั้นตรงนี้
ไม่ลองไม่รู้ครับหมูแบนบอกว่าแหม
ไม่ใช่ พ่อใหญ่ตุ้ม
เอาไปแล้วเอาแล้ว
ไม่เหลือ
เอาหลอดเอา ส่วนตอนนี้พ่อใหญ่ของเราก็นู่นค่ะ อยู่ด้านในนะคะยังอยู่ด้านในนู่นยังไม่ออกมา เพราะว่ากลางวันก็จะอยู่ในร่มนู่นนะคะกลางคืนก็จะออกมาไว้ตรงโล่งๆนี่นะคะ อ่าเพื่อที่ยุงจะได้ไม่
ไม่ทำไมไม่แต่
ไม่เยอะ
ไม่ทำไมไม่เออ
อันนั้นมันมันสิรับแซ่ติดคอนำเขาบ่ล่ะ
อ้อมอ้อมไปเลยอ่ะ ทีละตรงนั้นตรงนี้ปัก
ไปรับแซ่ติดคอนำเขาบ่ล่ะ
แล้วก็ตรงนี้
มันเตี้ยแห้ง
เดี๋ยวเรารอเอาหลอดมาใส่เลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อ๋อตอนนี้ลูกพี่ลูกน้องก็ช่วยกัน ดึงต้นอะไรนะ
ต้นไม้หี
ฮะ
ต้นบะหา
ต้นเนียง พูดทุกที่ ให้แบบว่าสะอาดสะอ้านนะคะไม่ไม่รกไม่สกปรก อ่าเพื่อจะได้โล่งเตียนนะคะเอา สองควานช่วยกันดึง
ตัวนี้ไหนที่มันดึงไม่เอา
ดึงออกแล้วโอ้ดีหน่อยที่ดึงออกง่ายนะคะ
นี่นี่ ดึงต้นนั้นเลยเร็ว
ไหน
นี่ต้นนี้นี่
ฝั่งนี้ดึงออกแล้วนะคะฝั่งนี้โล่งแล้ว
ดึงดึงดึงโชว์เขาหน่อยละ
ฝั่งนี้ดึงโล่งแล้วแล้วก็ รอใส่หลอดไฟนะคะตอนนี้เราหลอดมาแล้ว เราติดหลอดไฟนี่ โอ้พ่อพลายก็ไปอาบน้ำ กินน้ำมาแล้วนะคะตอนนี้ เพื่อที่จะมาเข้า หลักตอนกลางคืนนะคะ มาแล้วมาแล้ว
มาพี่มาพี่มา
ต้องรอดูว่า
หางเราเลยนี่
พ่อพลายของเรา อ่าจะถึงไหมจะถึงอ่าเสาไฟไหม
พี่มามา
แต่ถ้าตามโซ่น่าจะถึงนะ
โอ้ไม่อยู่แล้วครับมามา
เดี๋ยวต้องรอดูว่าควานจะทำยังไงจะลดโซ่ลง
ก็อย่างนี้แหละครับลองดูก่อน
โอ้โหลองดูก่อน
ถ้าแกไม่เล่นแล้วก็ไม่เป็นไร
แล้วถ้าเล่นพังไปแล้วทำไงอะ
ก็ถือว่าเป็นดวงของแก
<laughs>
โอ้
นะเดี๋ยวเราติดหลอดไฟกันเลยนะคะ ตอนนี้ควานก็ตั้งเสาแล้ว
ไปไปเอาไบซิเคิลมาให้พ่อหน่อยไป เอาตัวยูให้หน่อยเอาตัวยูให้หน่อย
อ๋อค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาติดหลอดไฟแล้วนะคะ อืม
หนึ่ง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 
ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะคะตอนนี้ก็เพิ่มความสว่าง ต้องรอดูว่าตอนกลางคืนจะเป็นยังไงนะคะ
พ่อใหญ่เอ้ยอย่าจะอย่ามาดึงเอาสายข่อยเด้อ
เออ <laughs> ก็ลุ้นแต่พ่อพลายนะคะ จะมาดึง หาเสา เพราะว่าเราจะเอาไว้ไกล ก็กลัวความสว่างไปไม่ถึง อืม
เสร็จแล้วหนึ่งหลอดนะครับ
เสร็จหนึ่งหลอดแล้วนะคะ รอดูตอนเย็น ส่วนฝั่งนู้นควานเทนกำลังติดอีกหลอดหนึ่งตรงนู้น
เสียวเสียมาก่อนแล้ว
อาแบ๊เราเสียมาแล้ว อืมจะไปขุดอะไรไม่รู้
พ่อใหญ่เอ้ยถ้าเจ้าอยากบ่มียุงกัดเจ้าก็
อย่าเล่น
อย่าเล่นถ้าเจ้าอยากมียุงกัดเจ้าก็เล่นโลด เรื่องความอันนี้คือเป็นความของเจ้าได้นี่
อืม อืม
สั่งไว้ก่อนนะครับสั่งไว้เลย
หลอดหลอดที่สองขึ้นแล้วดังด้านนู้น
โอ้ทำไมปล่อย
สมุน
ลูกสมุน
สมุนกาแฟ
หนังหน้าเป็นไงโซ่ในที่
<laughs> นะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ในช่องของเรานะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
แล้วก็ช่อง พลายบุญส่งน้องธันวานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
ลูกค้า